ครั้งที่ 80 วันที่ 19 กรกฎาคม บัดนี้เป็นครั้งที่ 80 วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ข้าพเจ้าสุวิสิทธิ์ การจักขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4 บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditaresamasambhavena, loke kadāci ca cireñca pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, lokamhi kehici kathañcupalabhanīyaṃ, kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya, nāmehi yeva janatāya suvisuddhampi samupassataṃ, manasi suddhapasādadhānaṃ, puññādhikāramahiṃ สมุตตมปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปุชเนยังนิพพานะสัจจิกิริยา ยุปนิสยถังสัมมากิเลสมละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลอุปเสวนียังปานิหิจาปิสรนังคมนียะเมวะตัสมาหิตังติระตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตติ โหนตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหนตุวัตุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร 8นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกโทสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมรสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสานาทัญจวินายะ กันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทรสธารีสาตาวโหสาติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหัปปลาทังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ 9 บทสวดนโมการอัฏฐกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทา นะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา 10 บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสเนปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะอัตโคจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตถาโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปัจเจกคถาภาเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามัมพลวาปุริโสสมัจิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเจยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังติอัตโคอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทิวเนตานิกะอินตวานตริยานิรคันติปฏิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีขังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเต จรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาตังอปาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตกมิสติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโกภควาภิกขุมันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังกัจจะ เยปิเตภิกขเวอหิสุงติตัมมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริกปรังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหวาสลีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตัมมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัตเว ตโตอมันตยิสัทธาสวเกสาสเนระเตเทวกยาภิกตาเตวิชานาถภิกโวเตจาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตามัทขุงสหัสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัททักสุงอเปเกนันตมัททักขุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานัจจกุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสาสเนระเตเทวกยาภิกตาเตวิชานาถภิกโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวยขาภุมา กปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังชสหัสสาเหมวตายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสยโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทานมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุปทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทานมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทานมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง อุตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทานมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันตวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha, satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te จะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สพมะเก มาระเสนา ภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ กัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธมัตตุโว สมันตา ปริวาเรถะ มาโว มุจจิตถะ โกจินัง อิติตถะ มหาเสโน กัณหาเสนัง อเปสยิ ปานินาตละมหัจจะสรังกัตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตชาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสตาสวเกสัสเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลปีอิชยุง สัพเพวิชิตสังคมาพยาติตายสสิโนทัตโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ11บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปาเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมปมา สัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทารสะสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชชปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังจัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะมะปราชิตาสัพพะโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ12บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเควาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโถปริวรรณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุธานิบุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพิชาวิรุณิฉันธานิพันติทีรายยถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ13บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโพสัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโน 14 บทสวดเกสปุตตสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena etha tumhe mā anussavena mā paramparāya mā itikirāya mā piṭakasampādena mā takkahetu mā nayahetu mā ākāraparivitakkena mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā mā bhabbarūpatāya mā samaṇo no garu. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha ime dhammā akusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññugarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya dukkhāya saṃvattanti. Atha tumhe pajaheyyātha. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti. 15 บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti. Yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ dhammo have rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. <coughs> 16 บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamāṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamāṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 18 บทสวด ปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 21 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme, anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และมนต์พระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ รวมถึงสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ